โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม Bossabig travel อะอันนี้เราก็อยู่ในส่วนของภาพวาดสีน้ำนะครับ หรือสีน้ำมันก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็คือส่วนภาพเครื่องบินนะครับเนี่ย แล้วก็ภาพที่สองเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันต่อเลยครับไปโอเค เราเข้ามาในส่วนนี้กันละ อันนี้เราจะเห็นเครื่องบินยุคเก่ามากๆเลย นี่ โอ้เหมือนเครื่องบินกระดาษนะครับท่านผู้ชมเนี่ย สีเขียว และเครื่องบินนี้ก็มีชื่อว่า Nieuport 4G นะครับท่านผู้ชม โอเค ส่วนลำนี้ก็เนี่ยครับชื่อดูลูเก้3นะครับท่านผู้ชม เขาเขียนเป็นเลขโรมัน เนี่ย ก็ประมาณนี้เลยครับ แต่เดี๋ยวพาดูข้างหน้าก่อนนี่ ข้างหน้าก็เป็นเครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นเครื่องบินปีกแค่คู่เดียวครับเนี่ยนี่ส่วนนี้ก็เครื่องบินอันนี้จะมีใบพัดคู่เลย แล้วก็ปีกสองคู่เหมือนกันนี่อันนี้มันจะเหมือนยังไงอะเครื่องบินประดิษฐ์อะท่านผู้ชม เครื่องบินไทยประดิษฐ์อะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อไปโอเคครับ อันนี้เราเข้ามาอีกที่หนึ่งละนี่ อันนี้เราจะเห็นเครื่องบินที่รูปร่างดีกว่าหน่อยละ ดีกว่าเมื่อกี้อ่ะเนี่ยครับ มีปีกคู่ทั้งสองอันเลย อันนี้เราต้องไปดูครับว่าชื่อมันชื่อว่าอะไร มันอยู่ตรงนี้เลย อันนี้มันเขียนว่าพาลิบาทราบริพัตอ๋อบริพัตอันนี้ก็ โอ้อันนี้พิเศษมากเลยฮะท่านผู้ชม อันนี้เขาบอกว่าไอ้เนี่ยเป็นเครื่องบินที่คนไทยสร้างเองเลย โอ้ คนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยเนี่ยนะครับ อันนี้เราก็มาในส่วนของ อะไหล่นะ อะไหล่เครื่องบิน นี่ อันนี้ใบพัดเครื่องบิน อันนี้ท่านผู้ชมเห็นแค่นี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองมาดูด้วยตัวเอง ใหญ่เวอร์เลย อันนี้ก็ส่วนของเครื่องอัดแบบไฮดรอลิกยี่ห้อกรีนเนิร์ด ใช้สำหรับถอดกระบอกสูบอากาศยาน นี่ครับ อันนี้เขาเขียนว่าเปลือกบง นี่ อันนี้เขาก็เขียนนะครับว่าไม้แต่ละอย่างสามารถทำส่วนไหนได้บ้างของเครื่องบิน นี่ เนี่ยครับ ไม้ตาเสือกับไม้โมก นี่ ซ่อมและสร้าง Repair and Build โอเค ก็แค่นี้แหละครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม บาย